เพื่อน แนะนำครับ ว่าเครื่องมันทนดี งานได้คล่องจ้างนำครับส่วนตัวนำเพราะว่าลูกจากได้ใส่แอร์ครับก็ใส่มา3 ปีแล้วครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะ ผู้เก่าผู้เดิมค่ะมื้อนี้นะคะ เกเก้นะคะ เดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้าคูโบต้านะคะ ที่ซื้อรถคูโบต้าไปนะคะ ซึ่งลูกค้าท่านนี้มีรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าเนาะค่ะเนาะเดียวนะคะ เกเก้จะเข้าไปสอบถามความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกใส่เนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นหยังคือได้เข้าไปใส่บริการคูโบต้ามหาสารคามของเฮาเนาะค่ะเนาะพร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเฮาไปพร้อมกันเลยค่ะไป
สังคมสุวรรณป่าครับ เพื่อน แนะนำครับ ว่าเครื่องมันทนดี มันใส่งานได้คล่อง มันหน้าให้หน่อยมันสำหรับให้หน้าให้หน่อย พื้นที่พอดีนะครับมารับจ้างนำครับส่วนตัวนำเพราะว่าลูกจาก ได้ใส่แอร์ครับ <laughs> คือผมบ่มีท่านมีหรอกครับ ก็ใส่มา3 ปีแล้วครับแนะนำว่าเครื่องมันทนดีครับ แล้วมันใส่งานคล่อง สำหรับพื้นที่บ้านเฮามันพอดีครับ คูโบต้ามหาสารคามพวกเราคือครอบครัวเดียวกัน